ติดจั๊กจั่น โอ๊ย มันหนีไปแล้ว เราติดได้สักพักหนึ่งแล้วนะ นี่ ให้ดูไม้ค่ะ เกาก็คือเป็นสภาพแบบนี้เลย ปีนี้ออกไม่ค่อยเยอะนะ ได้แล้ว ออกมาเดือดเลย น้ำเย็นมาก